네.
네, 유겸 씨.
마크 형이 정말 어, 경험 이렇게 계속 쌓여서 굉장히 이제 옛날에 봤을 때 모습보다 저도 모르게 엄청난 발전을 했다고 느껴졌어요.
คุณโยกยอมบอกว่าคือพี่มาร์คที่ผ่านมาสร้างประสบการณ์มาเยอะมากเลยใช่ไหมครับคือรู้สึก
네.
그래서
ว่าเขาพัฒนาดีมากขึ้นนะ
네 그 래서
그래 서
คือเวทีโซโล่
그래서 너무 좋았고 너
아
ก็เลยชอบมาก
무 멋있었 다.
เท่มาก
어, 유겸이의 칭찬 어때요?
คุณโยกยอมอุตส่าห์ชมเป็นไงบ้างครับ
아, 유겸한테 인정받은 게 어, 좋은 거죠.
เหมือนได้ยอมรับจากคุณโยกยอมนี่ก็มีความสุขมากแล้ว
พี่แบมนะครับ พี่แบมเป็นไงบ้างครับสำหรับโชว์พี่มาร์ค
어, ดูอยู่นะครับผมอ่าไม่รู้ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมอ่ะสั้นๆเลยครับหล่อครับ
พี่เจบีครับ พี่เจบีมีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
어땠어 요?
저는 이제 마지막만 남겨놓고 여섯 명을 다 본 거잖아요.
คือตอนนี้สมาชิกที่หกคนจบ solo stage กันหมดแล้วเหลือแค่ผมคนเดียว
Yeah that's right that's right
에, 아, 걱정이 이만저만이 아니네요. 네.
กดดันมากเลย
네.
에이 리더는 잘하죠 당연히.
아, 어, 시간이 없 어가지고 제 가.
คุณแม่มาบอกว่า leader เราก็เก่งอยู่แล้ว แต่คุณเจบีบอกว่าเวลามันไม่ค่อยเยอะไงครับ
네.
ตอนที่เตรียมอ่ะ
네, 제가 시간이 없어가지고, 아.
에, แล้วเดี๋ยวพอออกจริงๆก็เก่งนะ
아니요, 아니요, 아니요. 진짜 아니에요. 네.
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่พูดจริง
어, 예, 아, 긴장되네요.
ตื่นเต้นมากเลยครับ
혹 시
네, 긴장해 보여요.
네
네.
ดูออกครับว่าตื่นเต้นมาก
이거 솔로 컨셉이 좀 어때요?
예?
솔로 컨셉이 좀 어때요?
근데 마 크 무대 인데.
คอนคอนเซ็ปต์เป็นยังไงคุณ
I'm not cute, I'm sexy인가요 혹시?
คือคอนเซ็ปต์คือ I'm not cute I'm sexy หรือเปล่า
아니요. Just only sexy forever.
Sexy forever คำเดียวเท่านั้น
เอาอย่างนี้ครับ
ครับผม
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้สำหรับมาร์คคือแล้วครับ solo stage เมื่อสักครู่นี้ทำเต็มที่มากสุดยอดมากสำหรับตัวเองแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
네.
เด็ด
저는 일단 어, 최선 다한 것 같아요.
ผมตั้งใจเต็มที่เลยนะคะ
아 근데 유- 어, 여러분들 괜찮았어요?
ทุกคนชอบไหมครับ
저는 솔직히 어, 아가새들 만족하면 전 괜찮아요.
คือพอเห็นทุกคนชอบผมก็พอใจตรงนั้นละ
อยากจะบอกว่า
제가 무대를 봤는데
네 จินยอง 씨
무 대도 무대인데 이 멘트와 팬들이 좋아하는 그런 그 행동들이 굉장한 것 같아요.
คุณจินยองชมว่าคือ stage ของเขาก็ดีมากนะ แต่คำพูดที่เขาใช้
뭘 알 아?
แล้วก็แบบการที่เข้าหาแฟนคลับใกล้ๆ คือรู้ว่าแฟนคลับชอบอะไรอะ
그런 그런 거 있죠. 그 뭐 소파에 양반다리를 한다던가 뭐 소파에 갑자기 눕는다던 가 이 런
อย่างเช่นแบบ นั่งบนโซฟาแบบเมื่อกี้แล้วก็แบบนอนลงบนโซฟาอะไรอย่างเงี้ย
이 팬들의 마음을 이렇게 긁어버리는
คืออ่านใจออกไงคะว่าแฟนๆอยากได้อะไรคือ
อ่า
만팬. 뭐야?
ขอโทษ 야,
อะไรเนี่ย
내가 믿지 말라고 했지.
คุณแจ็คสันบอกว่าบอกแล้วไงว่าอย่าเชื่อเขา
เอ้าโอเค
야, 없잖 아.
โอเค โอเค งั้นเอาอย่างนี้ครับ ในเมื่อวันนี้ทุกคน
나도 태국어 못해 알죠?
저 이제 뱀뱀 태국어 못 믿겠어요.
คุณแบมแบมบอกว่า คือไม่มีใครเชื่อภาษาไทยคุณแบมแบมแล้ว คุณแบมแบมก็พูดว่า
아니 지 난 해 공 연보다
ผมไม่เก่งภาษาไทยทุกคนก็รู้นี่
วันนี้ในเมื่อทุกคนชื่นชอบ โชว์ในส่วนของ solo stage ของมาร์คคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาล้วง secret.